โอ้โหใครมาแต่เช้าเลย เอฟ ซี ท่าน เดี๋ยวเราจะไปสอบถามก่อน คือมาได้แต่เช้า แล้วก็ป่าถ่ายบ้านเนาะ โอ้ ป่าถ่ายบ้านแล้วก็โอ้สตอรี่ โอ้รู้สึกว่าวันนี้เราจะได้ยินเสียงการไลฟ์สดกัน สนั่นหวั่นไหวตรงโน้นก็ ไทยบ้านนอกนะ เอฟ ซี โอ้โหมีทุกมุมทุกเจ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันสักหน่อย ไลฟ์สด อือหือเหมือนเก็บกดไม่ได้ไลฟ์มา นานแสนนาน โอ้โหนึกว่าพี่เสือกลับไปแล้ว ยังอยู่ สายไลฟ์สดคุณต้องอยู่กกอก
นะครับเอฟซี
วันละสี่สิบห้าสิบไลค์
รู้ไหม เอฟ ซี ถามว่ายังไง
ว่า
พี่เสืออยู่จำปาดงหรือว่ากกอก
อื
อืม
ม
พี่เสือก็เลยบอกว่านี่ครับ อยู่ต่อหน้าองค์ปู่จำลองนะ เห็นชัดเลยแต่ว่า
แล้วไม่ต้องถามเลยทีนี้
อยู่จำปาดงนั่นเองนะ
เนี่ยเห็นชัดเลยอยู่กกอกเลย <laughs> เขาจะเชื่อหรือเปล่าเนี่ย นั่นไม่เชื่อเนาะ เป็นยังไงบ้างพี่เสือไปอยู่กกอกเหงาไหม
เหงา ต้องรีบมาหานายโพธินี่ไง
โอ้ อยู่กกอกเหงา
อืม
แล้วมันมีอะไรให้ถ่ายไหมล่ะอยู่นั่นน่ะ
อ้าว เอฟ ซี ตอนนี้พี่เสือเจอเพื่อนร่วมอาชีพที่ขยันตื่นเช้าเหมือนกัน ตั้งแต่สมัยอยู่กกอก
ใช่
นะฮะจนมาถึงจำปาดงนะฮะ
ครับผม
คือทุกวันเราจะเห็นกันนี่แหละสองคนแรกเอาตรงๆนะนะตั้ง
วันนี้อ่ะผมอ่ะ
อืม ครับ
แพ้พี่เสือปกติผมจะมาอุ้ยเมื่อคืนลุกไม่ไหวเมื่อเช้า ปกติผมจะมาตีห้า
อ่าอ่า
ตีห้าสิบตีห้ายี่สิบผมจะถึงนี้แล้ว
อ๋อ
ยกเว้นวันนี้
อ่า
พอดีว่าวันนี้บรรยากาศมันได้ฟิล
บรรยากาศน่านอน
<laughs> เออมันก็เลยมาสายนิดนึง เออ
เมื่อกี้ เอฟ ซี เม้นมาด้วยนะ
เออ
พี่เสือ นายโพธิมาแล้วหรือยัง
โอ้โห
ยังไม่เห็นนะเออแล้วก็แปลกใจเออถ้านายปกตินายโพธิต้องตื่นเช้ามาเหมือนเราอยู่กกอกนี่แหละ โอ้โห
ต้องเห็นแล้ว
อืมต้องเห็น
ผมจะเวลาเดียวกันที่กกอกกันแหละตีห้าตีห้าครึ่งออกไลฟ์สดแล้ว
อ่า คือถ้าสายสุดไม่เกินตีห้าครึ่ง
ใช่
นะที่เราต้องตื่นเช้ามาเนาะนะครับ
มันเป็นกิจวัตรมันจะตื่นเองมันนอนไม่หลับหรอกเลยเวลาเนี้ยนอนไม่หลับ
จริง พอตีห้าปุ๊บรู้สึกตัวเลยอัตโนมัติสะดุ้งตื่นนะครับ
ใช่
ถึงไม่ว่าจะนอนแบบสมมติว่าบางทีนอนสองทุ่มสามทุ่มดึกสุดก็อาจจะประมาณสักสี่ทุ่ม
เออ
มันก็จะตื่นในเวลาเดิมนี่แหละฮะตื่นประมาณตีห้า
อืม ใช่
นะครับ
ถ้าไม่เกรงใจถ้าเกิดผมเราทำบ้าน YouTube อยู่ตรงนี้เสร็จเสร็จเสร็จเรียบร้อย
ครับ
อาจจะขยับเป็นตีหนึ่งตีสองก็ได้ตื่นมา แต่นี่เกรงใจไม่ไม่ไม่อยากมาเช้าเท่าไหร่เดี๋ยวอันเขาจะแตกตื่นเขาจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน
วันนี้นะครับเป็นวันที่จะมีงานเปิดตัว ที พี Coffee
ที่นี่เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โหแสดงว่าผมจะต้องไปใส่เสื้อที่พี่สกินมาเนาะ
นะฮะเมื่อคืน เมื่อคืนป้าแตนบอกในไลฟ์สดแล้วพี่เสือก็เม้นไปว่าเออป้าแตนก็พูดด้วยว่า
อืม
วันนี้จะให้ทุกคนไลฟ์สดในงานเปิดตัวกาแฟพี่เสือก็เม้นไปเลยเย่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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสุดยอดป้าแตนก็เห็นพอดีอ้าวเสือพาไปพรุ่งนี้ไลฟ์สดได้เลยนะ
อืม
<laughs> ดีใจ
ทั้งวันเลย โอ้โห แจ๋ว
ดีใจจะได้ไลฟ์สด
แสดงว่าวันนี้ผมต้องห่อขากล้องมาด้วยนะ
ครับผมถูกต้อง
เพื่อไว้ไลฟ์สด
อ่าวันนี้งานเปิดตัวเนาะนะเราจะได้มาร่วมอยู่ในบรรยากาศที่แบบมีเพื่อนๆยูทูบเบอร์มาตั้งกล้องเรียงนะครับครั้งแรกเอาตรงๆ
ครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งครั้งแรกที่มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ที่จำปาดงเนาะนะเป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกที่เราจะมีงานเปิดตัวสินค้า
ที่จำปาดง ครับผม
นะที่จำปาดง ที พี Coffee เนาะนะครับ
อ่า
อืม
เป็นครั้งแรก
นะครับเราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศการตั้งกล้องเรียงแล้วก็ไลฟ์สดพร้อมกันแบบ สามสิบสี่สิบช่องนานมากแล้วนะทุกคนนะนานจริงๆนะครับ
อืม ครับผม
รอรับชมบรรยากาศ เอฟ ซี ก็อาจจะต้องเป็นกบหน่อยนะฮะวันนี้กระโดด
จะโดดใช่ไหม อือหือ
กระโดดไปดูให้หลายๆช่องเนาะนะฮะจะได้นะช่วยเพิ่มยอดวิวนะช่วยเพิ่มค่าโฆษณาให้นะฮะ
ครับผม
คนละนิดคนละหน่อยคนละเล็กคนละน้อยนะเพราะว่าอะไรเพราะนิ้ว เอฟ ซี เนี่ยเราเรียกว่านิ้วกายสิทธิ์เสกเงินได้
โอ้
นะครับเพราะว่าอะไรเนี่ย เอฟ ซี เลื่อนจอ YouTube ใช่ไหมฮะโทรศัพท์เอ้ยนายโพธิไลฟ์สดอยู่จึ๊กนี่แหละนิ้วกายสิทธิ์กดจึ๊กเข้ามา
จิ้มเข้าไป
เออจิ้มเข้าไป
เลิกตามทันที
ไม่ใช่
<laughs> ตามนะ
ดูโฆษณา
โอ้ นึกว่า
ดูโฆษณาอยู่นะฮะบางทีโฆษณาก็อาจจะแบบห้าวิสิบวิสามสิบวิเออบางทีถ้าเจอเพลงอินเดียก็อาจจะยาวแบบหกเจ็ดนาที
<laughs> เออ
เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่า
เออ
ดูโฆษณาให้จนจบเลยนะเพลงอินเดียยาวมากโอ้อันนี้ต้อง
เออ
ขอบคุณ
อย่างนี้เหรอ อินเดียมา
ก็จะเห็นเดินวิ่งเต้นอยู่ข้างชายหาดนะฮะอยู่ข้างป่านะฮะรอบตึกรอบหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ทนทนดูหน่อยนะครับทุกท่านนะครับ
<laughs>
นะกว่าจะจบ
อืม
เอฟ ซี บอกว่าอะไรนะโฆษณาจบก็มาลงไลน์แล้ว
<chuckles>
โฆษณายาวนะฮะโอ้เนี่ย เอฟ ซี คือช่วยบอกเออบอกเสมอว่าช่วยดูให้ก็น่ารักจริงๆนะ
อืม
เอฟ ซี ของเราเนาะ
แล้วทีนี้
ต้องบอกว่าเราได้อานิสงส์จากลุงพลป้าแตนจริงๆนะที่เขาเป็น เอฟ ซี ลุงกับป้าแล้วกระโดดมาติดตามเราแล้วก็ช่วยดูคลิปให้เราเนาะนะครับ
แล้วทีนี้พี่เสือกลับกกอกวันไหนนี่
รอบนี้จะอยู่ยาว
รอบนี้อยู่ยาว
อยู่ยาวครับผม
อืม
ครับคือตอนนี้ต้องปล่อยให้สมรชาแนลเป็นช่องใหญ่
ที่โน่น
ที่โน่น
เอ้ายายสมอนไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มาครับ
ยายสมอนประจำอยู่กกอก
ประจำอยู่กกอก
แสดงว่าอยู่กกอกคือหลักเลย ยายสมอน
ครับ
โอ้โห
คือผมก็แนะนำแกไปอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าช่องที่เป็นช่องใหญ่ๆนะไม่ได้อยู่กกอกแล้ว
อืม
คือมาอยู่ที่นี่หมดนะฮะเท่ากับว่ายายสมรเนี่ยแหละตอนนี้เป็นช่องใหญ่ที่สุดที่เหลือก็จะเป็น เอ่อพี่พี่แดงใช่ไหมแดงชาแนล หวังแม่หวังสิริหวัง
อืม
ช่องปาซอนะครับ ช่องแมงทับภูก็เออเกือบเกือบไปยายสมอนเนี่ยแหละแต่ว่ายังน้อยกว่ายายสมอนอยู่นิดนึงก็เท่ากับยายสมอนเนี่ยเป็นช่องใหญ่สุด
อืม
นะครับยายสมอนอยู่นั่นแหละดีแล้วจะไลฟ์สดวันละกี่ครั้งก็
อืม
นะไลฟ์ไปเลยแล้วก็ยังไงพี่เสือเชื่อว่านะ เอฟ ซี ที่ติดตามลุงพลป้าแตนยังไงก็อยากจะดูบรรยากาศที่กกอกว่าเออมันยังมีอะไรเกิดขึ้นบ้างความเคลื่อนไหวแต่ละวันอะไรแบบนี้
อืมคือว่าง่ายยังมีคนรายงานความเคลื่อนไหวอยู่ที่นั่น
ใช่เนาะนะครับ
นะฮะ
คืออย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยเอาอะไรรู้ไหมเวลาฝนตกนะฮะเวลาฝนตก
ยังมีมวลน้ำมหาศาล ไม่อยากจะเชื่อ ผมต้องจดลิขสิทธิ์แล้วล่ะ มวลน้ำมหาศาลแม้คนดูไม่ธรรมดา
มวลน้ำมหาศาลอันนี้ยอมรับเลยมาจากเขาคนนี้นะครับ คือเราได้ไอเดียไงโอ้มวลน้ำมหาศาลนี่
แม่ ขึ้นปกสตกใจเชียว
นายโพธิเคยทำคลิปแล้วปังมากพี่เสือก็เอามั่งเว้ยมวลน้ำมหาศาลเท่านั้นแหละเจ็ดหมื่นหก
เป็นไง เป็นไง <laughs> เป็นไงยอดวิว
ปังโอ้โห
<laughs> ลุงนี่กูทำตั้งนานแล้ว
คลิป มวลน้ำมหาศาลคลิปเดียวทำกับช่อง YouTube สองวันเลยนะแค่คลิปเดียวถ้าประทำสองวันเต็มๆโอ้มันอิ่มเอมในหัวใจมากนะเห็นรายได้ค่าโฆษณาจากมวลน้ำมหาศาล
เนี่ย
นะเดี๋ยวจะพาไอ้นายโพธิไปเลี้ยงส้มตำ <laughs> ค่าชื่อลิขสิทธิ์มวลน้ำมหาศาล โอ้ดีใจนะดีใจจริงๆนะเอาอย่างน้อยถ้าพี่เสือในมุมมองของพี่เสือนะนะเราดีใจที่สมมติว่าแบบมีใครเอาชื่อเราแล้วไปพูดต่อเป็นกิมมิคเป็นสัญลักษณ์แล้วมันปังนะมันประสบความสำเร็จเนาะ
อืม ครับ
นะมันเหมือนกับเราได้ถ่ายทอด เรียกอะไร
เหมือน
ประสบการณ์หรือว่าบทเรียนหรือความรู้นะครับซึ่งกันและกันเนาะ
อืมเหมือนเหมือนกับว่า เออ ถ้าพูดถึงมวลน้ำมหาศาลเขาก็จะนึกถึงนายโพธิทันที
คือ ใช่ หลายคนนะคอมเมนต์นะพี่เสือตอบไม่ไหวคอมเมนต์เกือบห้าร้อยข้อความทุกคนบอกว่าพี่เสือนึกว่าดูช่องนายโพธิอยู่ เอฟ ซี เมนต์มา
<laughs>
โอ้น่ารักมากคือ เอฟ ซี แต่คนเมนต์แบบสนุกสนานกันนะบอกว่า
เออ
พี่เสืออยู่นี่ก็ดีนะนะเหมือนได้ดูนายโพธิอีกช่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปอ่านคอมเมนต์ถ้าใครได้ดูคลิปมวลน้ำมหาศาล
อืม ครับผม
น่ารักจริงๆนะดูแล้วแบบเออมันเหมือนกับมันแสดงถึงพลังที่ เอฟ ซี ส่งต่อมาให้พวกเราแบบนะเหมือนเหมือนกันเนาะนะมันเป็นความรักที่เกิดขึ้นเป็นกลุ่มก้อน
ครับ
นะครับซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนนะยกเว้นยูทูบเบอร์สายลุงพลที่นี่ที่เดียวจริงๆนะครับ
อืม
ครับผม
นี่นะ รอบนี้พี่เสือก็อยู่นานนะฮะ
<laughs> ใช่
อ่า ช่วงนี้ก็มอบให้กับยายสมรเป็นช่องใหญ่ไปก่อนเนาะ
เยสมอนไม่ช่องใหญ่เลย
โอเคนะ ถ้าอยากดูบรรยากาศก็ลองไปดูนะ ช่องใหญ่ทั้งนั้นเลยปะซอเอ้ย
ซอแม่หวัง
<laughs> โอ้ย
เดสมอนชาแนลอ่ะนะครับ
ช่องใหญ่ทั้งนั้นนะที่อยู่อ่ะ ไปดูได้นะ เอฟซี
บอกก็ไปดูทางโน้นได้นะนะให้กำลังใจ
ทุกท่านนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
นะอย่าลืม